คุณพ่อล้อมเจียมรัมย์ เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่บ้านถนน ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่อบุญเกิด คุณแม่สุวรรณเจียมรัมย์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดสิบคนดังนี้ คนที่หนึ่ง นางบุญมากเจียมรัมย์ คนที่สอง นายเล็กเจียมรัมย์เสียชีวิตแล้ว คนที่สาม นายล้อมเจียมรัมย์ผู้วายชน คนที่สี่ นายร่วมเจียมรัมย์ คนที่ห้า นายเรียนเจียมรัมย์ คนที่หก คุณแม่บุญมีประดับดี คนที่เจ็ด คุณแม่ละไมเจียมรัมย์ คนที่แปด คุณราชเจียมรัมย์ คนที่เก้า คุณรอดเจียมรัมย์ และคนที่สิบ คุณพลเจียมรัมย์ ประวัติด้านการศึกษา คุณพ่อล้อมเจียมรัมย์ ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนกระสังสามัคคี ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และได้ออกจากโรงเรียนกระสังสามัคคี เพื่อมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่อถึงวัยเกณฑ์ทหาร คุณพ่อล้อมเจียมรัมย์ ได้เข้า รับ ราชการทหารสองปี ปกติแล้วคุณพ่อล้อมเจียมรัมย์ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี ชอบช่วยเหลืองานสาธารณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานในชุมชน ในหมู่บ้าน หรืองานการกุศลของวัดต่างๆ ประวัติครอบครัว คุณพ่อล้อมเจียมรัมย์ ได้สมรสกับคุณแม่แถนเจียมรัมย์ สกุลเดิมบุญราศี มีบุตรธิดาด้วยกันสามคนดังนี้ คนที่หนึ่ง นางสาวสิริเจียมรัม ได้สมรสกับนายจินดาประทุมวงศ์ คนที่สอง นายวีรวัฒน์เจียมรัม สมรสกับนางสาวทิพวรรณมั่นจิต คนที่สาม พระสุพัฒน์สุพัทโท วาระสุดท้าย คุณพ่อล้อมเจียมรัมผู้วายชน ท่านมีโรคประจำตัว คือโรคหอบหืด รับการรักษาจากโรงพยาบาลละหานทราย รับยาต่อเนื่องเป็นประจำ จึงทำให้ท่านสามารถทำงานหรือใช้ชีวิตได้ตามปกติ พอถึงฤดูทำการเกษตร คุณพ่อล้อมเจียมรัม ได้ออกไปหว่านข้าว ท่ามกลางอากาศร้อนและฝุ่น ก่อให้เกิดอาการของโรคหอบหืดกำเริบ มีอาการหายใจติดขัดแน่นหน้าอก พอรุ่งเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาการของคุณพ่อล้อมไม่ดีขึ้น คุณแม่แถมเจียมรัม ได้พาคุณพ่อล้อมเจียมรัมไปหาหมอที่คลินิกเฉพาะทาง คุณหมอได้ดูแลและรักษาเบื้องต้น ด้วยการพ่นยา และแนะนำให้ญาติพาไปที่โรงพยาบาลละหันทราย เพื่อรับการรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่ระหว่างทางเดินทางกลับจากคลินิกเฉพาะทาง คุณพ่อล้อมเจียมรัม ได้เกิดอาการช็อกหมดสติ และสิ้นลมหายใจ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา รวมอายุคุณพ่อ เจ็ดสิบสี่ ปี นำความโศกเศร้าเสียใจมาให้กับครอบครัวและญาติพี่น้องของคุณพ่ออย่างสุดซึ้ง พระคุณท่านที่เคารพ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เมื่อครั้งคุณพ่อล้อมเจียมรัมย์ยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกับทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง เป็นผู้ที่ได้ประกอบคุณงามความดีให้กับสังคมด้วยดีเสมอมา ให้ความรักความเมตตากับบุตรหลานทุกคน ซึ่งถือเป็นอนุสรณ์แห่งความดีงามที่ทุกคนจะจดจำระลึกถึงตลอดไป ในวาระนี้เป็นวาระสุดท้ายที่ทุกท่านจะได้แสดงความรักความอาลัย และได้อโหสิกรรมให้กับผู้วายชน ที่ได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมซึ่งกันและกันณวาระนี้ เพื่อเป็นการอธิษฐานจิตอุทิศอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ทุกท่านได้ปฏิบัติมา และกำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ ได้เป็นพลวปัจจัยส่งดวงวิญญาณคุณพ่อล้อมเจียมรัมย์ ให้ไปสู่สุคติภพที่เจริญรุ่งเรืองในเบื้องหน้าต่อไปนั้น โอกาสนี้ขอเชิญท่านประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องทุกท่าน ได้ยืนหรือนั่งสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยประมาณหนึ่งนาทีเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอบคุณครับ พระคุณพ่อเลิศฟ้ามหาสมุทร พระคุณพ่อสูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อเลิศฟ้าสุธาทาน ใครจะปานพ่อฉันนั้นไม่มี พ่อเปรียบเช่นโคมทองของชีวิต ช่วยชี้ทิศนำทางช่วยสร้างสรรค์ ให้ความรักความรู้อยู่ทุกวัน ขอวิญญาณพ่อสู่สวรรค์นิรันดร์เทอญ